ท่านกำลังเจอปัญหานี้อยู่ใช่ไหมคะ เวลาปล่อยปูนออกมา มีแต่หินเยอะเกินไป เวลาปล่อยปูนออกมาแล้วเห็นแต่ทรายมากเกินไป เวลาปล่อยปูนออกมา น้ำเยอะเกินไป เวลามิกซ์ปูนแล้วส่วนผสมบางส่วนไม่ยอมเข้ากัน ปูนจับตัวเป็นก้อนกลมๆ ขนาดเท่าลูกเปตอง นี่คืออีกหนึ่งปัญหาระหว่างที่เรากำลังมิกซ์ปูนนะคะ ปูนบางส่วนจับตัวเป็นก้อน แต่ไม่ยอมแตกหรือผสมเข้ากันค่ะ
ปัญหาเหล่านั้นจะจบลงค่ะ ถ้าท่านซื้อสูตรมิกซ์ปูนกับทางเรา รับรองว่าเนื้อปูนออกมาสวย ได้มาตรฐาน ปูนเต็มคิว ไม่ต้องเสียเงินซื้อแพลนท์โมบาย 200,000 300,000 หรือแพลนท์ใหญ่ ลงทุนน้อย แต่คืนกำไรไวแน่นอนค่ะ
สิ่งที่ท่านจะได้รับจากคอร์สมิกซ์ปูนของเรานะคะ 1. โปรแกรมคำนวณส่วนผสมปูนอย่างแม่นยำ 2. วิธีดูใบในรถโม่ 3. ขั้นตอนการมิกซ์แบบมืออาชีพ และ 4. วิธีคำนวณคิว
เนื้อปูนที่ได้สวย เรียบ ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะ คือสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ถ้าเรียนกับเรา และตอนนี้พิเศษสุด สมัครคอร์สมิกซ์ปูนกับเราวันนี้ แถมฟรีสูตรมิกซ์หิน 3/8 พร้อมสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ